เอามือ
ไหน ใครก็เชื่อ
บัวบานไม่สนนะครับเล่นอย่างเดียวครับ ผมตอนนี้
ไอ้ตก
แฟดให้หน่อยแฟดให้หน่อย
นี่ไง เฮ้ยเดี๋ยวมันมันตกลงจริงนะเนี่ย อู้อย่างลึก
มาจับมือหน่อย โอเคครับ
นอนนอนลงเร็วนอนนอนเร็ว
นอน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 
นอนเร็ว นอน นอนเร็วนอน
สี่สี่ไม่ต้องสาก็ได้เดี๋ยวเขาเล่นเองว้าขาหลังมาแล้ว น้ำท่วมนะครับน้ำท่วม
ผมผมหนาวแล้วขนาดนี้
คุณไปใส่เสื้อไป
ฮะ
วาย
คุณไปใส่เสื้อไป
โอ้ลึกเอา โอ้ แท็กซี่มันพูดยังไงวะ
เดี๋ยว
ตอนนี้ใครก็ไม่ไว้ใจครับ
วายลูกไม่ครึ่งตัว
ต้องมาไว้นอกโรงครับตอนนี้ไม่ไม่ไว้ใจโรงถ้า ลมมาแรงกว่านี้นี่ ไม่ไว้ใจนะครับถ้าลมมาแบบนี้นี่
ไม่ใช่
<laughs> วนอย่ามาเล่นกับช้างอย่างนี้นะ
ฮะ เดี๋ยวหมดเลย
นอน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 
นอนแล้วนอนแล้ว
เออเออ
เห็นอยู่เห็นอยู่
มาถึงเสียงก็ไปบ่
มือแฟดช่วยกันนะครับเสกไม่ใส่เสื้อลูก ไม่ใส่เสื้อล่ะ
มันเป็นยัง
เดี๋ยวก็เป็นปอดบวมดูดูบัวบัวมันเอามือเล่นน้ำตุ้ยตุ้ยตุ้ยอยู่นะครับ
เราเรามาดูฝั่งนี้ดีกว่าครับ เฮ้ยมันจะไม่เห็นเหรอ
ไม่เห็นเห็นครับเห็น ว่าไงบัวลูก เต็มที่ลูก
มา
เอ้า
ว้า
โอ้ หัวตำรวจ
บอกเชงระวังตัวไว้เองไง
โอ้
มาเลยเหรอ
เนี่ย ลูกชายเรา ไม่สนโลกครับผมจะเล่นอย่างเดียววันนี้
เอ๊ะ ไอ้
ผมพักก่อน
อาจจะเป็นคลิปสุดท้ายของวันนี้นะครับ ให้บัวได้เล่นน้ำไป อย่าไปซีเรียสครับ
ครับ
ถึงกับต้องเปิดไฟรถเลยด้วย
ลิงครับลิงคุณต้องขึ้นช้างแล้ว
ไม่ต้องไม่ต้องคือครับให้เขาเล่นน้ำเขาไป ฝนตกไม่น่ากลัวครับกลัวลมกับกลัวลูกเห็บ
อ้วนอะ คือหมู
คือหมูอะว้า
มาแล้ว
เฮ้ยคือหมูเอาเลี้ยงพี่นี้เลยบ่
บักซีดมากบักซีด แต่ใกล้กันมากบักซีด มาบักซีด มึงเด้อมึงเด้อซีด
เขาจะกินทำไมนี่
ไอ้ยอไอ้ยอไอ้ยอ
ตอนนี้น่าจะเป็นเวลานอนของบัวบานแล้ว
อืมบัวบานบอกว่า มามาซีดมามาซีด มามาซีด โอ้
อาบน้ำให้อาบน้ำให้
โอ้โหลมแรงครับคุณผู้ชม มามาซีดมามาซีด
โอ้โหระวังนะ ดิระวังระวังด้วยนะ
เออ
ระวังระวัง
โอ้ยหมาหมาหมาหลังโอ้ย มันตุ้มเองหาเรื่องนะ ไอ้รู้จักบัวบานไหมนี่ ของแท้น่ะนะ
เอาลุกลุกได้
ลุกได้ลุกได้ โอ้ย เอาเฮ้ยลุกได้ไหมนั่นน่ะ
โอ้ยทีเดียว
น้ำกระเพื่อมนะครับ ลุกได้ครับลุกได้บัวบาน
ตรงนี้ตัว
นอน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 
ถึงอยู่
เยอะแทงง่วงเตะทีเดียว
เท่เลยวะ
มาแม่
ใครเห็นหนังกัน
แม่
พี่การกับพี่อันนี้ทำ
ถอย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 
เออเออเออ
แม่ครับ
บัวบานยังเล่นเฉยอ่ะบัวบานอ่ะ โอ้หนาวครับ เดี๋ยวจบจากนี้ก็จะเอาหญ้าอะไรให้บัวบานให้เจ๊ครับ กิน
ผมจองนะครับเอาให้บัวบาน
เอาบัวบานหาเรื่องสิ มาวาซิด เล่นน้ำกันวาซิด
โอ้ เล่นนะ
มาวาซิดมาเลย
ตัวแห้งพูด
เล่นน้ำเล่นน้ำอ้วบอ หมูเล่นน้ำครับ
เอ้ยมาตบลุมนี่ดี
ตัวหลุมหลักเหรอ
ตบลุมรักครับ
มาวาซิดมาวาซิด
เอาละบ้าน
โอ้ยเกือบ มามาซีดมามาซีดนี่ไล่มือกันมันกวน จะเผลอได้สิมึงจะเผลอเด้อ
ติดเธอเมื่อไรบัวบานจะเอาทันที
เออ
โคตรงอน
เออ เออ แทงเออ
แทงจะมิด
บานบุโค
เอาละ ช้างงาผมกลัวหลุดจ้ะ
ไหน ไอ้ดอยวะเฮ้ยทำไมไอ้ดอยมีคนมาจับมันวะ ไอ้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 ลันตาหลุดดิ
ขอ ใช่เหรอ
เออ
ไม่เชื่อ
ช้างงาหลุดไอ้ลันตาบ้านไอ้ทองเพชรหลุดไปแล้วไปแล้วจัดการไอ้ตัวบัวลอยแล้ว
เออเรารู้ได้ไง
ก็ขี่พี่ขี่ไปเขาบอกไงว่าช้างงาหลุดไอ้ลันตาหลุดไม่มาช่วยจับเขาบอกเอง
เอาอยู่ไหน
บัวบัววันนี้บัวอย่าไปเล่นเขาลูก
อยู่ไหนเนี่ย ตอนนี้จับได้ยัง
จับได้แล้วนี่
ขั้นตอนเลยวะ
ทำไมจับได้ง่ายจัง
ก็จับได้ง่ายจับได้ยากเหรอ
เออ หนาวโอ้โหโคตรเย็นเลยอ่ะโอ้ย
เออ ใส่เสื้อไปน้อง
หาเสือไปสิเป็นวัด
ไปใส่เสื้อไป เดี๋ยวพาน้ำเป็นรอนบ้านยายวันนี้ไฟดับ
ได้หมด
เนี่ยหมาครับหมาก็จ้องอยู่ตรงนู้นนะครับ บัวบานเอาน้ำไปแล้วเอามาจะฟาด ดูบอลอยโอ้โห เจอกันได้ครับเจอกันได้ ไล่แล้วดูไล่เขาแล้วดูนู่นนู่น ดู โอ้โหไล่สิทธิ์ด้วย
อะไรเลยคน
เตะสิทธิ์ดิโอ้โหเขาอ่อนนะเขาอ่อนลูกเขาอ่อนมาแล้ว บ้านเรา ยังแข็งแกร่งนะครับ
โอ้ถึงมือ
<laughs> ทรายเต็มหลังเฮ้ยเสียงอะไรวะ เจ๊อยู่ไหนอ่ะ
ยี่หายบ่
เสียงอะไรวะ
หยิบเลยหาย
หืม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  ประมาณจะเตะเสา โอ้โหคุณไม่มี สะทบสะท้านอะไรเลย
เอ๊ะ ไม่เบอร์ทันเนี่ย
โอ้
นี่จะบวม เออ
เอาไล่ไล่สิ
เฮ้ย ออกปาก ออกปาก
อ่าเล่นไงเล่นเล่นไงลูกเล่นกับบัว อ่า เออ ไล่แล้วนี่ไปซิดมึงนี่ไปอย่าไปใกล้กู
แต่ตอนนี้เดี๋ยวบออนนะมึง มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
โอ้ย บัวลูกบัวใจเย็นบัว เองนี่ เออ นักเลงครับนักเลง เหมือนกับชายหาดนะครับ
โอ้โคตรเย็นเลยวันนี้ลมแรงมาก
ลมแรงมาก ตอนนี้ลมตีกลับนะครับ
เหนื่อยแล้วเหนื่อย มันบอกเหนื่อยแล้วเหนื่อยแล้ว
โอ้หนาว โอ้ย
โอ้ดังกับปืนเลย
โอ้น้ำกระเพื่อมครับ อุ้ยเสียงอะไรอะ โรงยังแข็งแรงดีอยู่อะ แต่ก็ไม่ไว้ใจครับ เอ้ย ไอ้ดอยมันลื้อแล้วมั้งน่ะ บัวตื่นลูกบัว ไอ้อ้วนครับอ้วนเรา บัวบาน เออ เจก็ผูกอยู่นู่นนะครับ ตอนนี้ชักผูกในโรงแล้วชักไม่ไม่ไม่ไว้ใจละ โอ้ อุ้ยเสียงไอ้ดอยมันงัดงัดเล่นนะ สิทธิ์แล้วอารักสิทธิ์
แม่ อย่าไป
เดี๋ยวผมไปถ่ายลงในช่องเสียงอีหลีแป๊บนึงนะครับเอาย่าช้างก่อนนะครับ ไปนะครับ สวัสดีครับบัวบานเราแข็งแรงดีเล่นน้ำต่อเลยเห็นไหม